ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ลี่เองนะคะ วันนี้นะคะลี่ก็มาแต่งหน้าไปงานนะคะ หรือว่าจะแต่งหน้าไปออกเดทก็ได้นะคะ ลุคนี้รับรองว่าแต่งง่ายมากๆเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ ลี่ก็ผสม DD ครีมนะคะ สี 01 ผสม 02 นะคะ แล้วก็ใช้นางออกัสซัมกดลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้หน้าเป็นเงาเงาวาวๆนะคะ แล้วก็ทาให้ทั่วทั้งใบหน้าเหมือนเดิมเลยนะคะ อันนี้ลี่จะทาให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะ เทคนิคการลงรองพื้นนะคะ ก็คือใช้วิธีกดๆแถบๆนะคะ จะไม่ใช้วิธีถูนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้รองพื้นเนี่ยไม่ติดทนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ตามนะคะ ลี่จะใช้วิธีกดๆลงไปนะคะ อาจจะมีถูบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นการกดๆลงไปบนหน้านะคะ เพื่อให้รองพื้นเนี่ยเนียนที่สุดเลยค่ะ ซึ่ง DD ครีมตัวนี้นะคะ เป็นรองพื้นที่ไม่มีน้ำหอมแอลกอฮอล์แล้วก็พาราเบนนะคะ ทำให้อ่อนโยนมากๆเลยนะคะ สำหรับผิวแพ้ง่ายอย่างลี่เลยล่ะค่ะ นี่นะคะ ลี่ก็ทาเสร็จครึ่งหน้าแล้วนะคะ สังเกตว่าลี่ผสมรองพื้นได้ดีมากๆเลยนะคะ วันนี้ เพราะว่าค่อนข้างได้เป็นสีผิวของตัวเองเลยนะคะ ก็สำหรับใครที่สีผิวเข้มอ่อนยังไงก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เราสามารถผสมกันได้ตามสีผิวของเราเลยค่ะ ค่ะ ต่อมาลี่ก็จะใช้สีชมพูนะคะ ซึ่งมีประกาย shimmer นะคะ แต้มไปบริเวณที่ต้องการไฮไลท์นั่นก็คือบริเวณสันจมูก แล้วก็ ตรงบริเวณใต้ตานะคะ แล้วก็จะมีตรงเหนือริมฝีปากนิดหน่อย แล้วก็ตรงบริเวณคางนะคะ ตรงนี้นี่จะทำให้ดูเราหน้ายาวขึ้นมานิดนึง แล้วก็อันนี้เป็นครีมบลัชนะคะ ของ Yves Saint นะคะ ลี่ใช้เป็นสีส้มพีชนะคะ ก็เลือกใช้แบบเนื้อครีมนะคะ จะได้กลมกลืนไปกับรองพื้นเนาะ ถัดมานะคะ ลี่ก็ใช้แป้งเจ้าหญิงของ Beauty Lust นะคะ ใช้พับได้เลยนะคะ กดเนื้อแป้งลงไปที่ใต้ตานะคะ เพื่อให้เวลาที่เราลงอายแชโดว์เนี่ยสีจะยิ่งติดทน แล้วก็ เวลาสีตกลงมาเนี่ยจะไม่เป็นคราบนะคะ แล้วก็ ทาแป้งให้ทั่วใบหน้านะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยคุมมันนะคะ เพิ่มความเนียนมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ ก็เขียนคิ้วนะคะ เขียนไปตามโครงของเราเลยนะคะ ก็ อยากได้คิ้วโก่งคิ้วตรงยังไงก็จัดเลยค่ะ สังเกตสีหน้าคุณแม่นะคะ จริงจังมากนะคะ บอกเลยการเขียนคิ้วนะคะ ถ้าไม่เท่ากันเนี่ยคือโบ๊ะเลยนะคะ ก็หลังจากนั้นนะคะ ลี่ก็จะใช้ Kate Palette Eyebrow นะคะ ก็ นำมาใช้ในการไลท์สันจมูกเหมือนทุกคลิปนะคะ ก็คือเราจะใช้สีน้ำตาลเนี่ยจะใช้เป็นสีอายแชโดว์ก็ได้นะคะ มาไลท์บริเวณข้างๆจมูกนะคะ เพื่อให้มันดูเป็นสันขึ้นมานะคะ ต่อมานะคะลี่ก็จะปัดมาสคาร่าคิ้วนะคะ ย้อมให้สีคิ้วเนี่ย สีอ่อนลงนิดนึงเพื่อให้เป็นไปตามสีผมนะคะ ตามด้วยใช้ ไฮไลท์สีขาวนะคะ หรือจะเป็นอายแชโดว์ก็ได้นะคะ ที่มี shimmer นิดหน่อยนะคะ ทาไปตรงบริเวณกลางจมูกนะคะ เพื่อเน้นสันจมูกขึ้นมานะคะ แล้วก็ทาที่ตรงคางนะคะ จะทำให้ดูหน้ายาวนั่นเองค่ะ ต่อมามาเป็นขั้นตอนของการระบายสีเปลือกตานั่นเองนะคะ ก็ลี่จะใช้เป็นแบบครีมอายแชโดว์ก่อน ตัวนี้จะเงาเงาวิ้งวิ้งนะคะ ของ Canmake นะ แล้วก็ลี่จะใช้ Naked Palette 1 นะคะ ทาสีน้ำตาลประกาย shimmer นะคะ ออกทองทองนะคะ ไปทั่วเปลือกตานะคะ แต่ว่าไม่ต้องสูงมากนะ แล้วก็ใช้สีดำนะคะ คัดบริเวณเบ้าตา ก็ทาไปตรงหางตานั่นแหละค่ะ ลี่ก็ทาไม่ค่อยเป็นนะ แต่ว่าก็ทาเป็นสามเหลี่ยมนะคะ บริเวณหางตา ตามลี่เลยนะ ต่อไปนะคะ ลี่ก็จะใช้สีน้ำตาลที่ไม่มี shimmer นะคะ เป็นสีด้านนะคะ ก็ คัดเบ้าไปตรงที่เดิมนะคะ เพื่อให้ตามันดูมีมิติมากขึ้นนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ลี่ก็จะใช้สีน้ำตาลสีเดิมนะคะ ทาบริเวณ ตาด้านล่างด้วยเช่นกันนะคะ เพื่อให้มันเชื่อมกับด้านบนนะ โอ้โห แลดูดีนะคะ เริ่มมีตาขึ้นมาแล้วนะคะ อ้าว แล้วก่อนหน้านี้ไม่มีตาเหรอ <laughs> แล้วก็ทาสีทองประกาย shimmer ที่บริเวณตาล่างตามลี่เลยนะ ต่อไปนะคะ ลี่ก็ไปเขียนอายไลเนอร์นะ แล้วก็เขียนดินสอ liner ด้านในนะคะ แล้วก็ตามด้วยติดขนตาปลอมก็จะได้แบบนี้นะคะ เขียนอายไลเนอร์ก็เขียนตามปกติเลยนะ แล้วก็ติดขนตาปลอมนะคะ ให้ตาแบบดูมีขนตาเยอะๆฟูๆนะคะ อย่าลืมปัดมาสคาร่าด้านล่างตาด้วยนะ ต่อไปนะคะ ก็ปัดแก้มนะคะ ลี่ใช้เป็นสีชมพูส้มพีชนะคะ ต่อไปนะคะ ลี่ก็ใช้ไฮไลท์นะคะ มาไฮไลท์บริเวณหน้าแก้มนะคะ ให้หน้าดูวาวมากขึ้นไปอีกนะคะ ลุคนี้เนี่ยจะต้องวาวๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะแต่งหน้าไปงานมันจะต้องโดนแสงไฟนะคะ จะทำให้หน้าดูเงาสวยงามนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญอย่าลืม bronzer นะคะ เพื่อให้กรอบหน้าเราเล็กลงนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะลี่ก็จะทา tint สีแดงนะคะ ไปที่ปากด้านในแล้วก็ตามด้วยลิป Tom Ford นะคะ อันนี้สีแดงเหมือนกันนะคะ ก็ ทาไปก่อนไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเมมทิชชู่ออกแล้วตามด้วยสีนูดนั่นเองค่ะ หลังจากที่ลี่ไปเมมทิชชู่แล้วนะคะลี่ก็มาทาด้วยสีส้มนูดนะคะของ Yves Saint นะลี่จะใช้ลิปแบบคุณภาพดีหน่อยนะคะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ปากเรานะคะ เราอาจจะเผลอกินเข้าไปได้เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือตัวรองพื้นนะคะ เป็นบริเวณที่เยอะที่สุดของหน้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องใช้แบบที่อ่อนโยนจริงๆนะคะ ใกล้เสร็จแล้วนะ สังเกตว่าลี่เป็นคนไม่ค่อยมีขนตาล่างนะคะ ลี่ก็เลยจะขอเขียนอายไลเนอร์เป็นขนตาหลอกๆไว้ที่ตาล่างนิดนึงนะ ต่อไปนะคะก็มาทำผมกันนะ ใครถนัดม้วนแบบไหนก็ม้วนไปเลยนะคะ ของลี่ก็ม้วนแล้วแต่ความถนัดแต่ละวันไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้ก็ข้างหน้าม้วนเข้าข้างหลังลี่ม้วนออกนะคะ ก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมสางผมนะ หลังจากที่ม้วนผมเสร็จก็สางให้มันดูเป็นธรรมชาตินะ แล้วก็ ม้วนยังไงจับช่อขึ้นมาสองข้างนะคะ แบบนี้นะคะ ง่ายๆ แล้วก็ใช้หนังยางรัด ด้านหลังนะคะ หลังจากมัดเสร็จนะคะ ลี่ก็จะม้วนมันลงไปนะคะ เพื่อซ่อนปลายยางมัดผมนะคะ แล้วก็สางๆต่อนิดหน่อยตามด้วยใส่เครื่องประดับนะคะ ตามที่เราต้องการเลย แล้วก็ฉีดน้ำหอมนิดหน่อยนะคะ เพื่อเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเองนะ ก็จะได้ finish look แบบนี้นะ ก็ไปเปลี่ยนชุดมาแล้วนะคะ ให้สมกับการไปงานนั่นเองค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมทาตัวให้ขาวเด่นนะคะ จะได้ถ่ายรูปสวยๆนะ วันนี้ลี่เลือกใช้ Beauty Lush CC Miyabi นะคะ ก็ เป็น CC ทาตัวขาวนะคะ กันน้ำด้วย นี่ไงได้ความขาวแบบธรรมชาติมากๆเลยนะ แล้วก็สำหรับหลายๆคนนะคะ ที่ถามลี่มาว่าลี่มีวิธีการรักษาหุ่นยังไงนะคะ ก็นี่เลยโฮปนั่นเองค่ะ ลี่ทานก่อนอาหารเที่ยงและเย็นทุกมื้อเลยนะคะ ก็ไม่ใช่ยาลดน้ำหนัก แต่ว่าเป็นอาหารเสริมที่ช่วยดักไขมันแล้วก็แป้งค่ะ แล้วนี่ก็เป็น finish look นะคะ เสร็จแล้วนะ ไม่รู้ว่าถูกใจกันไหมนะคะ แต่ว่าลี่ตั้งใจทำมากๆเลย ก็สำหรับไปงานหรือว่าจะไปออกเดทก็ได้นะ วันนี้รีบเวลานะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตาม ไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย